ศพของยี่น้อยหลุดออกจากมือของชายในชุดดำและชายในชุดดำนั้นเห็นได้ชัดว่าเขากำลังสูญเสียตอนนี้ข้างหลังเขามีคนสวมชุดดำจำนวนนับไม่ถ้วนวิ่งออกไปในคลื่นเกิดอะไรขึ้น เสียงผู้สูงวัยถามด้วยความโกรธเมื่อกี้เปลวไฟนั่นคืออะไรพี่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนเหตุและตอนนี้เราจะทำอย่างไรดีแล้วถ้าเราหนีตอนนี้โรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติก็จะยิ่งมีเวลาในการเตรียมพร้อมมากขึ้นเท่านั้นเจ้างี่เง่า เจ้าไม่รู้หรือว่าสิ่งนี้จะเพิ่มการสูญเสียของพวกเรามากแค่ไหน โจมตีเสียงพร้อมกับคำสั่งของผู้สูงวัยนั้นเงาดำจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาราวกับกระแสน้ำตรงไปยังปราสาทโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติแล้วตอนนี้เมื่อได้รับสัญญาณเตือนปราสาทของหอแก้วเจ็ดสมบัติก็สว่างแล้วสว่างอีกและในตอนนี้ถังซานก็ได้ลาปรมาจารย์และเฟลนเดอร์และพรรคพวกออกเดินทางตามลำพังและไดมูไป ซูซูชิงและนิ่งหลงหลงตัดสินใจที่จะอยู่ต่อไปอีกสองสามวันและในที่สุดการรวมตัวกันในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเขาไม่ได้กระตุ้นให้ถังซานอยู่ต่อเพราะพวกเขาทุกคนเข้าใจได้ถึงความกังวลของถังซานที่ไม่ได้เห็นเสี่ยววูและหลังจากถังซานออกจากเมืองโต้หลัวถังซานก็เพียงแค่นำทิศทางของเขาจากนั้นก็เข้าไปยังป่าใหญ่ของซิวหลัวอย่างรวดเร็วในใจของเขาตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้เห็นเสี่ยววูห้าปีแล้วเสี่ยววูเจ้าสบายดีไหม เจ้าต้องปลอดภัยที่สถาบันเช็คตอนนี้มีไดมูไป สู่สู่ชิงมาฮงจุนและนิ่งหลงหลงรวมตัวกันแล้วด้านปรมาจารย์โดยแต่ละคนก็อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับความสามารถทางวิญญาณและการฝึกฝนของทุกคนจนถึงตอนนี้ในแง่ของทฤษฎีทิศทางของปรมาจารย์มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเขาทิศทางการเพาะปลูกแต่ละคนจะแตกต่างออกกันไปบ้างแต่สำหรับปรมาจารย์นั้นวิญญาณในแต่ละขั้นตอนนั้นด้วยคำชี้แนะนำของปรมาจารย์พวกเขาจึงสามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางในการเพาะปลูกในอนาคตได้มากขึ้นเมื่อฟังบัญชีทั้งสี่ของปรมาจารย์ที่กำลังเตรียมการเริ่มบรรยายเกี่ยวกับทฤษฎีเขาและตอนนี้ก็มีเสียงเคาะประตูขึ้นอย่างเร่งด่วน ปรมาจารย์มีบางอย่างเกิดขึ้น เมื่อเปิดประตูคนที่วิ่งเข้าไปข้างในคือ ปรมาจารย์วิญญาณฉาวซิน เขายังถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของสถาบันเช็ค และปัจจุบันเขาเป็นผู้อำนวยการด้านการศึกษาประเภทอาหาร อาจารย์ ฉาวซินมันเกิดอะไรขึ้น ปรมาจารย์มองดูเขาด้วยความประหลาดใจ จากประสบการณ์ของเขาอาจารย์ฉาวซิน คนนี้เป็นคนที่ใจเย็นมาก มันคงเป็นเหตุการณ์สำคัญ ที่ทำให้เขาวุ่นวายได้ขนาดนี้ ฉาวซินมองไปที่นิ่งหลงหลง ที่อยู่ด้านข้าง อาจารย์หนิงมาที่สำนักงานของผอ.และตอนนี้ อาจารย์หนิงก็เข้ามาที่สำนักงาน เอ๊ะ ปรมาจารย์ตื่นตระหนกภายในใจ และหนิงหลงหลงก็รู้สึกงงงวยมากเช่นกันว่าทำไม จู่ๆพ่อของเธอถึงมาที่สถาบัน หรืออาจเป็นเพราะเธอ ทุกคนตามฉาวซินไปที่สำนักงานของเฟลนเดอร์อย่างรวดเร็ว เมื่อหนิงหลงหลงเห็นพ่อของเธอเธอก็อดตกใจไม่ได้ อันที่จริง นิ่งเฟงจี้มาถึงที่นี่แล้ว และราชทินนาม พรหมายุทธกระดูกกูหลงก็มาเช่นกัน อย่างไรก็ตาม พลังสูงสุดของโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติ ทั้งสองคนนี้ดูเหมือนจะเลวร้ายอย่างมาก ใบหน้าของนิ่งเฟงจี้ซีดลงมากหน้าผากของเขายังมีเหงื่อออกมาและเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ค่อนข้างระส่ำระสาย สถานการณ์เช่นนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนที่ให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์เท่าเขา และกูกูหลงก็ดูน่าสังเวชมาก เช่นกันใบหน้าของเขาซีดพอๆกัน แขนขวาของเขาห้อยอยู่ข้างๆ และไอเป็นครั้งคราว หน้าอกของเขาสั่นอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับที่เขาทำ ท่านพ่อและท่านปู่ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น นิ่งหลงหลงโยนตัวไปที่พ่อของเธอจับมือเขาอย่างใจสั่น ตอนนี้เธอรู้สึกได้ว่าพ่อของเธอดูเหมือนจะใช้พลังวิญญาณของเขามากเกินไป และไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วหัวใจของเธอก็ผ่อนคลายลงบ้าง การแสดงออกของนิ่งเฟงจี้นั้นไม่น่าดู และไม่ได้น่าดูอย่างมาก และคำพูดของเขาก็ยิ่งทำให้โลกแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง โรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติถูกทำลายไปแล้ว แค่คำง่ายๆไม่กี่คำ แต่ทุกคนที่เข้ามาในที่ประตู ได้ยินหลังจากนั้นทุกคนก็กลับไม่มีชีวิตชีวา อะไรนะ โรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติถูกทำลาย ซึ่งนั่นเป็นหนึ่งในนิกายที่น่ากลัวที่สุดในโลกและในปัจจุบัน หนึ่งในเจ็ดนิกายที่ยิ่งใหญ่ ความเข้าใจของปรมาจารย์เกี่ยวกับโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัตินั้นลึกซึ้งที่สุด และนับประสาอะไรกับที่โรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติที่มีราชทินานามพรหมยุทธ์สองคน และทั้งสองคนก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ในราชทินานามพรหมยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นท่านกระดูกที่อยู่ต่อหน้าเขาหรือ ท่านกระบี่ที่รู้จักกันดีว่ามีการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุด ทั้งสองคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่กล้าหาญอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อนิ่งเฟงจี้ที่อยู่ด้วยกันการขยายของเขาความแข็งแกร่งของราชทินนามพรหมยุทธ์ทั้งสองคนนี้ซึ่งสามารถเพิ่มเป็นสองเท่าได้จริง แม้ว่าพวกเขาจะมีเพียงสองคนแต่ก็เพียงพอที่จะนับเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์สี่คนได้ และในทางปฏิบัติและระบบพลังที่เก็บไว้ของโรงเรียน หอแก้วเจ็ดสมบัติมาเป็นเวลาหลายปีดังนั้นดูน่าเกรงขามมาก ก่อนอื่นไม่ได้เล่าถึงเหตุการณ์ของพวกเขาให้กับอาณาจักรโต้หลัวเลย ซึ่งมีเพียงแค่ปรมาจารย์วิญญาณภายนอกที่ติดอยู่ในโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติ ตอนนี้มีจำนวนมากกว่า สามพัน คน นอกจากนี้การเพิ่มบริวารที่เกี่ยวข้องโดยตรงอีกหลายร้อยคน ด้วยจิตวิญญาณของหอแก้วเจ็ดสมบัติ และปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณ ที่พวกเขาเลี้ยงดูมาเป็นจำนวนทั้งหมดไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน ในโลกของปรมาจารย์วิญญาณนี่เป็นพลังที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ในแง่ของตัวเลขอีกหกนิกายที่ยิ่งใหญ่นั้นอยู่ห่างไกลจากที่จะสามารถมองเห็นด้านหลังของพวกเขาได้ ถ้าเป็นคนอื่นพูดแบบนี้ ปรมาจารย์และคนอื่นๆ ก็จะหัวเราะผ่านจมูกเท่านั้น แต่คำพูดเหล่านี้มาจากปากของอาจารย์หนิงเฟงจี้ของโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติ ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก และผอ.เฟลนเดอร์ก็ยื่นถ้วยชาให้ และพูดว่าท่านโรงเรียนหนิงใจเย็นๆก่อน มันเกิดอะไรขึ้น เขาเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับการมาถึงของหนิงเฟงจี้จึงรีบไปหาปรมาจารย์และหนิงหลงหลง แล้วก็คนอื่นๆ ตอนนี้ยังมีเวลาถามในปัจจุบัน สถาบันเช็คและโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ โต้หลัว แน่นอนว่าตำแหน่งของสถาบันเช็คนั้นยังห่างไกลจากความสามารถที่จะเทียบได้กับหอแก้วเจ็ดสมบัติ แต่เมื่ออยู่ในฝ่ายเดียวกัน ผอ.เฟลนเดอร์ก็มีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัตินิงเฟงจี้ ระงับความโกรธของเขาอย่างแรง และหายใจเข้าลึกๆสองสามครั้ง จากนั้นก็พูดว่า เมื่อคืนโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติถูกโจมตี และอีกฝ่ายก็เลือกเวลาได้ดีเหลือเกิน มีเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบริวารภายในของนิกาย ที่ออกไปทำธุระในขณะที่ภายในนั้นเป็นโพรงเปล่า โชคดีที่พวกเขาถูกค้นพบโดยคนลาดตระเวนและก่อนการโจมตี ซึ่งได้เตือนทันทีทำให้เรามีเวลาในการเตรียมตัวต่อสู้และดำเนินต่อไปเป็นเวลาสี่ชั่วโมงเต็ม ความสูญเสียของโรงเรียนหอแก้วเจ็ด สมบัติเป็นมันเป็นหายนะ บริวารมากกว่าสองในสามได้เสียชีวิตลง ยิ่งไปกว่านั้นตัวเลขผู้เสียชีวิตนี้ก็ยังคงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พวกเรารู้เกี่ยวกับการเสียชีวิตของบริวารภายนอกอยู่ตลอดเวลา เมื่อพ่อของเธอพูดเช่นนี้ หัวใจของหนิงหลงหลงก็ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย พ่อเป็นยังไงบ้าง พลังอะไรที่มีพลังมหาศาลขนาดนี้ นิกายอื่นมันเป็นไปไม่ได้ เสียงของปรมาจารย์พูดขึ้นเบาๆ พวกเขาล่า นิ่งเฟงจี้พยักหน้า อย่างเศร้าใจ ในทั้งทวีปนอกจากพวกเขาแล้ว ใครจะยังสามารถมีพลังมหาศาลเช่นนี้ ครั้งนี้พวกเขามุ่งมั่นที่จะชนะ ข้าไม่คาดคิดเลยว่า สำนักวิญญาณยุทธจะดุร้ายและไร้ความปราณีขนาดนี้ หลังจากการต่อสู้ที่กล้าหาญมาทั้งคืน พวกเราก็สามารถขับไล่พวกมันได้ และนี่ยังคงต้องขอบคุณอาวุธลับของถังซานที่ซ่อนไว้ให้เรา ในตอนนั้นบริวารที่เกี่ยวข้องโดยตรงของนิกายได้อาศัยอาวุธลับเหล่านี้เพื่อรักษาชีวิตของพวกเขาเอาไว้แต่การสูญเสียในหมู่บริวารชั้นนอกยังคงเป็นหายนะอย่างยิ่ง และเมื่อส่วนหนึ่งของบริวารนอกนิกายก็กลายเป็นคนทรยศทำให้ปราสาทถูกเปิดเผยแล้วข้าจะไปเข้าเฝ้าพระองค์ในทันที การมาที ไม้เอกนี่ก่อนเพื่อเตือนปรมาจารย์ตั้งแต่พวกเขาล่าโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติและตระกูลมังกรทรราชสายฟ้าของท่านบางทีอาจจะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ปรมาจารย์ก็ตื่นตระหนกขนทั่วร่างกายของเขาลุกเป็นไฟราวกับว่าแมวเจออันตรายไม่ดี นิ่งเฟงจี้ลดเสียงลงควรแจ้งนิกายของท่านทันทีบางทีอาจจะยังพอมีเวลาคราวนี้พวกสำนักวิญญาณยุทธไม่ได้รวบรวมเฉพาะปรมาจารย์วิญญาณในเครือของพวกเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสี่คนของนิกายล่างในการโจมตีแล้วเมื่อคืนนี้มีราชทินนามพรหมยุทธ์มากกว่าสี่คน มิฉะนั้นการสูญเสียของเราจะไม่มากขนาดนี้ ตอนนี้เป็นลุงกระบี่ที่ได้รับบาดเจ็บหนักสุดจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามสามคนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน จนทำให้พวกเขาต้องล่าถอย แต่โรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติของพวกเราจะยังไม่สามารถฟื้นฟูได้อย่างแน่นอน หากการคาดเดาของข้าถูกต้อง อีกไม่นานพวกสำนักวิญญาณยุทธจะกลับมาอีกครั้งแน่นอน พวกเขาจะลงมือทำอย่างแน่นอน เพราะว่าพวกเขาจะไม่เปิดโอกาสให้เราได้พักผ่อนอย่างแน่นอน ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจย้ายนิกายไปที่เมืองโต้หลัว และอาศัยจักรวรรดิเพื่อการปกป้อง เช่นนี้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้ชั่วคราว เมื่อมาถึงจุดนี้ นิ่งเฟงจี้ก็ค่อยๆยืนขึ้นท่านผอ.เฟลนเดอร์ และปรมาจารย์ ข้าจะออกไปก่อน หลงหลงเจ้าอยู่ที่สถาบันที่นี่จะปลอดภัยเมื่อเรื่องต่างๆสิ้นสุดลงแล้ว ข้าจะไปหาเจ้าเอง ตอนนี้ขอบตาของนิ่งเฟงจี้เปลี่ยนเป็นสีแดง บริวารสองพัน บริวารนิกายสองพันคนเต็ม ก็กลายเป็นศพของสำนักวิญญาณยุทธ เจ้าและข้าจะไม่สามารถอยู่ร่วมโลกกันได้ หนิงหลงหลงตกตะลึง ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าบางทีพ่อของเธอก็ไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนทำเมื่อคืน แต่นอกจากสำนักวิญญาณยุทธแล้ว ใครที่มีความสามารถในการทำลายหอแก้วเจ็ดสมบัติได้ เท่าหากไม่ได้ถูกพบในเวลานั้น บางทีอาจจะไม่มีคนรอดเหลืออยู่ในนิกายอีกต่อไป เมื่อเห็น นิ่งเฟงจี้ผู้โดดเดี่ยวเดินออกจากห้องทำงานของเฟลนเดอร์ อารมณ์ก็เริ่มหนักขึ้นทันที ในโลกของปรมาจารย์วิญญาณ ในปัจจุบันมีเจ็ดนิกายที่ใหญ่ และสี่ในนั้นก็อยู่ในอาณาจักรจักรวรรดิโต้หลัว พวกเขาเป็นสามอันดับแรกของนิกาย โรงเรียนห้าวเทียน และโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติ และมังกรทรราชสายฟ้าเช่นเดียวกับหนึ่งในสี่นิกายโรงเรียนเกราะช้าง และส่วนล่างอีกสามนิกายอยู่ในอาณาจักรซิงหลัว เหมือนกันกับที่นิ่งเฟงจี้พูดว่าทั้งสี่นิกายด้านล่างได้รับการควบคุมอย่างสมบูรณ์ในมือของสำนักวิญญาณยุทธมาเป็นเวลานานแล้ว และสำนักวิญญาณยุทธก็ยิ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วที่ห้องโถงวิญญาณที่สามารถจับคนเอาไว้ในทั้งทวีปอย่างน้อยเจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ของปรมาจารย์วิญญาณ เพราะฉะนั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และเชื่อมต่อใกล้กับสำนักวิญญาณยุทธอีก และมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่มีพลังทำลายหอแก้วเจ็ดสมบัติเพราะการซุ่มโจมตีโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัตินั้นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนอย่างยิ่งว่าห้องโถงวิญญาณจะเคลื่อนไหวและพวกเขาไม่พอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันของทวีปและต้องการเลื่อนตำแหน่งของห้องวิญญาณ ไปอีกระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันเป็นฝีมือของห้องโถงวิญญาณโดยยังไม่มีการพิสูจน์ใดๆใครจะมีความสงสัยอีกหรือ เพราะสำนักวิญญาณยุทธในปัจจุบันที่จับปรมาจารย์วิญญาณมาเป็นจำนวนมากดังนั้นแม้แต่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองก็ไม่กล้าทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่คิดทบทวนและเจ้าแห่งวิญญาณเท่านั้นที่สามารถต่อสู้ได้มีเพียงหนึ่งร้อยคนเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับ ปรมาจารย์วิญญาณนับหมื่นในมือของพวกเขาได้สำนักวิญญาณยุทธมีความแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานสองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เฟลนเดอร์เองเมื่อเห็นนิ่งเฟงจี้ออกจากสถาบันเขาก็ได้ไปหาลิวเออหลงเพื่อออกจากสถาบันทันทีและกลับไปที่มังกรทรราชสายฟ้าถึงแม้ว่าทั้งสองถูกแยกออกจากกลุ่มแต่ในตอนนี้ใครจะยังสนใจอยู่อีกและตอนนี้ไดหมู่ไป และซูซูชิงไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปเพราะด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างกระทันหันพวกเขาจึงกระวนกระวายที่จะกลับไปยังประเทศของตนมีเพียงจักรวรรดิซิงหลัวเท่านั้นที่สามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่พวกเขามีเพื่อต่อสู้และตอนนี้สำนักวิญญาณยุทธต้องการที่จะทำอะไรต่อ นี่เป็นคำถามในใจของทุกคนและสามวันต่อมาข่าวร้ายก็กลับมาอีกครั้งในนิกายของมังกรทรราชสายฟ้าที่มีคนทั้งหมดมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนทุกคนและหัวหน้านิกายได้ตายในสนามรบและมีเพียงบริวารนิกายข้างนอกจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นที่รอดมาได้อย่างหวุดหวิดและภายในไม่กี่วันหนึ่งในสามอันดับแรกของเจ็ดนิกายก็ถูกทำลายลงแล้วหนึ่งในนั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสทันใดนั้นเหมือนพายุเกิดขึ้นของโลกปรมาจารย์วิญญาณเพราะปรมาจารย์วิญญาณทั้งหมดก็รู้สึกหวาดกลัวเพราะห้องโถงวิญญาณได้มีการสั่งโจมตีโดยคนที่มีอารมณ์สดใสอย่างปีปีตงเพื่อดูสองในสามนิกายข้างต้นให้เข้ากับสำนักวิญญาณยุทธอย่างไม่ต้องสงสัย พระสังฆราชปีปีตงถือถ้วยน้ำชาไว้ในมือและฟังการรายงานของพระคาร์ดินัลต่อหน้าเธออย่างเงียบเงียบในการต่อสู้กับโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัตินั้นเรามีการส่งปรมาจารย์วิญญาณไปทั้งหมดหมื่นคนรวมทั้ง หนึ่งพัน คนจากสี่นิกายล่าง และการป้องกันปราสาทของโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติก็ถูกทุบทำลายลงแล้วโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากและลูกศิษย์ของโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติอย่างน้อย สองพัน คนถูกสังหารในการต่อสู้แต่ นิ่งเฟงจี้ที่มีความแข็งแกร่งของเจ้ากระบี่และเจ้ากระดูกราชทินานามพรหมยุทธ์สองคนนี้เกินความคาดหมายของเรามากถึงแม้ว่าเราจะโจมตีเป็นกลุ่มแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็ยังถูกพวกมันรั้งไว้ความสูญเสียของฝ่ายเราก็หายนะไม่แพ้กันปรมาจารย์วิญญาณอย่างน้อย สี่พัน คนเสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนี้และผู้บาดเจ็บก็มีจำนวนมากกว่า สามพัน คนผู้อาวุโส สามในสี่ คนได้รับบาดเจ็บสาหัสในเวลานั้นและไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอยชั่วคราวตอนนี้ถ้วยน้ำชาในมือของปีปีตงกลายเป็นฝุ่นทันทีไอ้ เปาหมื่นคนไปแล้วแม้กระทั่งลอบโจมตีแต่การสูญเสียก็ยังคงเป็นสองเท่าของฝ่ายตรงข้ามโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัตินั้นน่าเกรงขามจริงหรือ ผู้ใต้บังคับบัญชาของห้องโถงวิญญาณเงียบไปด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครกล้าที่จะเอ่ยคำใดๆเพื่อที่จะไม่ทำให้สังฆราชสูงสุดคนนี้โกรธทำรายงานต่อไป ครับเสียงของพระคาร์ดินัลสั่นเล็กน้อยแต่ก็มีความกลัวเช่นกัน